ห้ามเลื่อนผ่านถ้าคุณไม่อยากพลาดดวงชะตาความรักดีๆโอ้ นะ ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้มาดูดวงชะตาความรักของคุณประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 มาดูกันว่า วันนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในเรื่องของเสน่ห์ในเรื่องของความรักสับสดๆกัน ถ้าคุณคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ถ้าคุณคิดว่าใช่เลื่อนผ่านไปได้เลยนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าวันนี้นะจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของเสน่ห์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณโอ้โห วันนี้มีคนส่องคุณแน่นอน เอ้ย ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกนะจ๊ะ โอ้ยตาย วันนี้มีคนเสียดายคุณแน่นอนเอ้ยนะ <laughs> ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย โอ้โห วันนี้จะมีคนอยากจะกลับมาหาคุณอีกแน่นอน นะ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย อุ้ยตายแล้ว วันนี้จะมีคนทักมาหาคุณอย่างแน่นอน ว้ายนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย วันนี้มีคนส่อง วันนี้มีคนสืบ วันนี้มีคนอยากจะคืบคลานเข้ามาหาคุณ <laughs> นะ อาจจะอยากกลับมาก็ดี หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้นะคะที่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบคุณมาเนิ่นนานแล้วนะ คือต้องบอกว่าแบ่งออกเป็น2 part part แรกเนี่ยกรณีของคนที่คุณแอบคนที่ แอบชอบคุณนะคนที่แอบชอบคุณนะคนที่แอบชอบคุณเนี่ยต้องบอกเลยน่าจะชอบคุณมานานแล้วแอบชอบคุณมานานแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกเลยสืบนะสืบเรื่องคุณส่องเรื่องคุณเสียดายคุณแล้วก็อาจจะหาทางทักมาหาคุณนะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะไม่คอมเมนต์ก็ inbox นะคะหรือว่าอาจจะมีการทักทายอะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะมา ส่อง story หรือว่ามา take action อะไรบางอย่างทางโซเชียลกับคุณนะคะเนาะส่วน ถ้าไม่ใช่นะคะคนที่แอบชอบคุณนะคะนะอีกกรณีหนึ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือคนเก่าๆใครเก่าๆที่เคยเงียบหายจากคุณไปน่าจะมาส่องคุณวันนี้แล้วรู้สึกว่าเสียดายคุณขึ้นมานะแล้วก็อาจจะ มีการทักหาน่ะ ถ้าไม่ทักแบบตรงๆโจ่งครึ่มนะก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะมีการพูดคุยนะคะมีการอาจจะเริ่มต้นจากการส่องการกดไลค์นะคะการคอมเมนต์อะไรบางอย่างคือ take action ให้คุณได้รับรู้ว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณนั่นเองว้ายเนาะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ